รู้ว่าสิมาอยู่ได้ป่ะครับโยม เห็นบรรยากาศแล้วมันเลี้ยงงัวได้ป่ะครับ คุณครู ได้ไหมครับ เหรอเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ไหมไปเกี่ยวหญ้าวันละสามสิบกระสอบเหมือนพ่อได้ไหม ได้ป่ะ หาปลากินกับวันฉลองสองคนเนาะ อนาคตบ่แน่นอนครับผมต่อบ้านเกิด นี่คือความสุขพี่น้องเอ้ย เอ้ย บรรยากาศเขื่อนลำปาวบ้านเกิดเมืองนอนวันฉลองครับ หมู่บ้านน้อยนาดง นี่ก็บ้านพ่อวันฉลองครับ <laughs> วันฉลองนี่ครับผมเนี่ย ฟาร์ม พีเคคู่คอยควยไทยครับผม บรรยากาศ สามล้อคู่ใจของพ่อได้เนี่ย ไปซื้อปลาร้าได้เนี่ย ปลาร้ามาปั่นได้เนี่ย <laughs> หมดพ่อหัวอาหารไหนย่ำได้พ่อ
เดี๋ยวนี้เลย
มันคือปวดถอดตะเคียนเลยบ่เนี่ยยัง
เนี่ยเมื่อก่อนแล้ว
โอ้ยอยากไปเบิ่งรายการมัน ครับนี่ก็งัว งัวไทย ครับนี่ก็ยอยอตัวนี้ไป ต้องให้มันได้แม่น้อยยัน เฮ้ย ต้องตีมันได้แม่น้อยเพราะตีมันได้มันส้นคน มันซื้อแม่ก่อนนี่พ่อ มันซื้อยังก่อนแม่ บักตำระเบิด มึงอย่าเลยหยุด เฮ้ย พี่ไก่มันชนพี่ไก่ไหมเนี่ย ชน หยุด อ๋อ ชนพี่ไก่ด้วยเหรอ ต้องฟาดมันนี่เก็บขี่งัวไปเสร็จ ตากแห้งขายครับขี่งัวก็ได้ นี่ก็ซุ่มลูกมันย่อย่อย่อ โอ้โห แม่ ใบบัวใบบัวนี่ก็เริ่มอ้วนขึ้นเนาะแม่เนาะเพราะแต่มันท้องเนาะ มันท้องท้องครับท้องแล้วท้องไอ้เจ้าเพชรแท้หยุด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  อืมให้หัวหัน ยอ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 
ได้กินลูกได้กินทุกตัว ชอบหน่อย
ขึ้นจองหน่อยเถอะ เนี่ยของตองตัวใดเนี่ย อ๋อ โอ้มันหิวมันหิวตัวท้องนี่นะพ่อระวัง
ทองรถรถอาหารรอนทอง รถอันนี้เด้อ
หัวหัน พ่อเอาไหมบักกันอีกไหม
ไปนี่เดียว เพราะอันนั้นสองเสียสามเสีย
ถุงหนึ่งก็สี่สิบอัน สี่ร้อยบาทครับผม บรรยากาศเขื่อนลำปาวน้ำพึ่งรถครับผม น้ำพึ่งรถน้ำพึ่งรถ
จ้า
ก็เลย
นี่
พ่อพ่อเอาอันเข้ามันลงอีกแล้วเด้อพ่อหยุด อืม ใบบัวใบบัว ใบบัวด้วยนี่ ตัวมันท้องไหนมันอีกแน่ไม่น้อยตัวมันท้อง บ่รถบ่
ลงเลย
ในตัวไหนอันนี้ ใบบัวใบบัวก็สวยนะครับเนี่ย เอาพ่อมังคุดต้องเอาไว้ตั้งหากบ่
เออต้องหาสองอันนั้นมันก็ยากของมัน
นี่จันเจ้านะครับเนี่ย
กินสองอันจันเจ้าแน่นอนคนน่ะ
ไงพดอู้ ใหญ่มากเลยครับจันเจ้าก็ได้ อยากไปสมไอ้นี่เด้ของเสียยงเลยว่ะเจ้าเงินดีเด้ ตัวนี้ครับ หรือว่าของ เสียต่อก็ได้ครับผมนี่เจ้า ไอ้ คิงคองหรือว่าเจ้าไม้ ส่วนนกกระเพชรแท้สองตัวแล้ว กาดเขื่อนลำเปล่า พ่อมังนี่พ่อเขาบอกตาขิงว่ามันออกแน่นี่พ่อ เป็นกองได้เนี่ย
เออมันจะได้เห็นเนาะใช่บ่เห็นอะไร
ความสุขเด้อพี่น้องเอ้ย
มามา
ปล่อยกลับมายังน้องกลมา
มา
เออยังมาพ่อ
ปูมาปูมา
เอาให้ตรงได้ไหม
เอา เอาเอาใส่หันก่อน
โอ้มันหิวเนาะเอาหอยบ้างมายังไงครับ
มาถ่ายปลาเนี่ยนี่ นี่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 มามา
นี่บอกที่พ่อไปเกี่ยวมาเทใส่ตัวใดก่อน
นี่นี่เทใส่ตัวนี้
อ๋อตัวมันท้อง
มันกินเบิดละบักอันนั้นก็กินเบิด
โอ้พ่อพี่
ออกมาทายเลย
โอ้มันหิวมันหิวมันสิขามซึกว่ะ
ไปไป น้าไปเอา
เออสู้มันล่ะ
อันอันไปเอาถุงพุ่นไปให้พุ่นนะ โยนโยนมาใส่นี่นะ
เอาเอาถุงในไหมมาพ่อหยุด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 
เดี๋ยวได้กินได้กินกินทุกตัวเออโยนหันมันกินของมันดอกวันนี่ แล้วค่อยได้ซ้ำมันนั่นให้มัน เพียงมาซ้ำ
บรรยากาศนะครับเด็กพ่อเป็นตากล้องให้
ชุดละสองละสอง
เอาไปเอาเพียงถึงสายนอกบัดที่นี่กู ได้
นี่ครับสูงมากเลยพ่อเพิ่ง
กระเทยเด่น
เข้าไปมันสิส้นบ่วะ
เออกระเทยแตะกอนเฮาไม่รีดไม่ทันเด่น
ส้นบ่
บ่ให้มันอย่าพาไปให้มันกินอาหารก่อน
จะฟ้าฟ้าจะฟ้าโอ้ยบัดฮะ
ข้าวอันเพียงมาก่อน
ถือไว้เด้อ ถือไว้
เอ้ย เร็วเลยเร็วเลย
ว้าวใหญ่มากครับเนี่ย
เดี๋ยวได้กินได้กินได้ได้ได้กิน
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวได้กินลูกยืนตรงๆลูกให้งามไอ้หนูยืนตรง
เออ เออครับตากล้องแงไปอีกตากล้องถอยออกไปอีก
ไกล เอามาหันอีกอันนึง
สูงประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยหกสิบแล้วมั้งเนี่ย มาลูก
เอากินลูกกินกินมันย่านแต่มันไม่ได้กินเด้มันกำลังสัตว์
ไม่ไม่ สูงครับสูง ควายเพิ่ง สิบกว่าเดือนครับผมเนี่ย ผมก็สูงร้อยหกสิบห้าครับเนี่ย เกือบร้อยหกสิบแล้วมั้งเนี่ย แต่กล้องไม่ไกลนะยังไม่พี่เออ
สวยงามมาลูกมามา
อืม หน้ามองต่ออ่ะหยุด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 
มันลองมาเอาตัวนี้ไปตัวท่องอีกแน่นี่
อะไรก็
นู่นให้ตัวท่องอีกแน่นี่
เงื่อนไปใส่
นั่นนู่นไปซื้อมันนี่อีตัวท่อง
อ่ะลูกอ่ะ
เออมันสิจังบ่ยากเออกินลูกเรื่องนี่กิน
ให้ตัวนี้ให้ตัวได้พ่อเนี่ย
โยนไหนแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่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 
พ่อหรือเปล่า ให้ตัวได้
นี่ยายพวกนี้แหละนี่
พวกนี้เลยยาย
เนี่ยใส่ใส่
ใช่
เอาลงมา
ใส่ล่างใส่ล่างเลย
อันนี้ก็ ก้อนนึงก็สามสิบห้าบาทผมได้ครับเนี่ย
เออให้หันละ
ตัวนั้นนี่ไปไหนตัวไหนน่ะ อ๋อมีแล้วบ่
หายแล้วหายแล้ว
ลาให้แล้วต้องซุยออกมันจังว่าสลัดนี่
อืม
ไปว่างแล้วซุยซุยเลย
นั่นตัวกระโปรงก็ตัวกระโปรงอยู่น้ำกัน
นะหอบนี่ไปให้แพ้งาม
เรื่องยากที่นะครับเลี้ยงงูกล้วยนี่ ก้อนนึงก็สามสิบห้าบาทผมได้พี่น้อง
แน่แน่แน่
หยุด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 
เดี๋ยวออกมาลูกมาเอามาเอามาเอาเอาของลายอยู่พุ่นของลายอยู่ที่
โอ้โหไม่น้อยไม่น้อยให้มันบ่ยากมันนะ
โยนให้ ทำลายคนแก่ไม่ได้
พอพอมาซื้อนะพอไม่ไกลพอมาทางมุมพี่
กินลูกกิน
พี่อยากเอาโอ้ย
เก็บออกโลดจับปั๊บโลดออกโลด
มีใครตัว
ลูกไปยืนดีๆ
เอายืนตรงลูก
ลูกไป
มันมันซ้ำกว่าตัวมันมา
ยืนตรงตรงยืนตรงตรง
อู้งามบ่พี่น้อง ตากล้องเงี้ยปีกนะมาลูกไป
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
นี่เจ้า <laughs> กล้องสุกด้วยนี่ <laughs> เอาบัดนี้ตากล้องมาถ่ายตัวรูปไปเนี่ยบัดนี้ อ่าตากล้องกดกด
มาลามา
ว่างแล้วก็กดว่างพี่มามุมพี่
กดตัวแดงบ่
<laughs>
กดตัวใดเดียว
เฒ่าแก่มากก็บ่รู้ว่าอนาคตสิเป็นจั่งใดครับแต่ว่านี่ก็คือบ้านเกิดเมืองนอนของผมครับ ครับมีติดเขื่อนลำปาว อ่าน้ำท่วมก็มีท่วมบ้านบ้างอะไรบ้างก็ธรรมดา ชีวิตของคนติดเขื่อนบ้านติดเขื่อนครับผม นี่คือเขื่อนลำปาวผมอยู่มาตั้งแต่น้อยครับเกิดอยู่เขื่อนลำปาวเกิดอยู่เกาะคำศรีบ้านเกิดผม แล้วก็บ้านวันเฉลิมบ้านพี่บ้านน้องกันวันเฉลิมพีเคเอ้ยวันเฉลิมศิษย์น้องเนี่ยครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้านยี่สิบกว่าหลังคาหมู่บ้านน้อยนาดุง คนเฮาเฒ่าแก่มาก็จักสิไปได้ดอกพี่น้อง อนาคตบ่แน่นอนครับผมต่อบ้านเกิดเมืองนอนนี่บอกคำเดียวว่า มันสุดๆบ้านเกิดครับผม รู้ว่าสิมาอยู่ได้บ่ครับโยม เห็นบรรยากาศแล้วมาเลี้ยงงัวได้บ่ครับคุณครู ได้ไหมครับ เหรอเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ไหมไปเกี่ยวหญ้าวันละสามสิบกระสอบมันพ่อได้ไหม ได้บ่ หาปลากินกับวันฉลองสองคนเนาะ